สวัสดีครับ โอ้ย นี่มันจะไปเป็นพันปั๊กแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cute Dogs ครับผม วันนี้มาด้วยมาดหนุ่มหุ่นรัด <laughs> มานี่เร็วๆ โอ้ อย่าไปกัด ว่าไงครับ หนุ่มหุ่นรัดตัว <laughs> วันนี้พ่อไม่เปิดโอกาสให้ฉี่ครับผม อ่ะ นั่งลงครับ แหม มันช่างว่านอนไรสอนง่ายขนาดนี้ แล้วตัวมอมแมมมอมแมม น้ำไม่ได้อาบครับ ดู หนาวขนาดนี้ที่บอก ใครจะไปอาบลง ก็เลยเพิ่งเช็ดตัวไปครับ นี่ขนาดเช็ดตัวแล้วนะเนี่ย ทำไมมันมอมแมมได้ขนาดนี้ นั่งดีๆก่อนกิน นั่งดีๆ เออ วันนี้กินกล้วย2ลูกพอครับ แต่ก็แปลกนะหมาอะไรเนาะ ชอบกินกล้วย หมด หมดแล้ว เพราะว่ามันชุดมันรัดไปไม่รู้ ฮะ มันอารมณ์เหมือน งูหลามมาก <laughs> นี่หนูโดนงูเขมือบมาแล้วเหรอลูก เอาไปไหนละ ไปไหนละ อ่ะ ไปไหนละ หนูโดนงูเขมือบมาแล้วเหรอลูก โอ้ย เดี๋ยวพ่อเช็ดตัวให้ใหม่นะ พ่อรู้สึกว่ามันยังเลอะอยู่อ่ะ มันยังดำอยู่เลยฮะ นน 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 วันนี้ก็จะคึกคื้นเหมือนเดิมครับผม มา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  เดี๋ยวพ่อให้รางวัล เดี๋ยวพ่อให้รางวัล นั่งลงดีๆ เดี๋ยวพ่อให้รางวัล แทนแทนแทน วันนี้ไปซื้ออาหารให้พี่ตีตีมาครับ เราได้ นี่ครับผม มาฝากทีครับ แหม ไปครับ ไปแล้วครับ ออกตัวแล้วครับ ออกตัวแรงแล้วครับ ออกตัวแรงแล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> คือกินธรรมดามันไม่ได้ มันต้องท่ายาก แล้วดู ท่า <laughs> อ้วน อ้วน ต้องท่ายากใช่ไหมอ้วน แล้วดูไข่ใหญ่ใหญ่ เทไข่ใหญ่มาก ไอ้อ้วนไข่ใหญ่มาก เป็นไส้เลื่อนมะเนี่ยอ้วน โอ้ย นี่มันลูกนี้ผมว่ามันต้องเป็นลูกเสาวรสแล้วล่ะ ที่ห้อยต่องแต่งอยู่เนี่ย ไงครับ กินอย่างอร่อยอร่อย แล้วดูพุงครับ <laughs> ดูครับ คืออารมณ์เหมือนแบบแอบเพื่อนกินอ่ะ เอ้ย แบ่งเพื่อนดิ แบ่งเพื่อนเหรอ มีอารมณ์เหมือนจะกัดแล้วครับผม เอ้ย โอเคครับผมเอาหมด เอาหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว โอ้ โอ้ตายละ หมดแล้วยังเลยอ่ะ เหลือเศษซากใครเนี่ย โอเคครับผม ผมจะให้ดู คราบน้ำลาย โอ้ โอเคครับดูละไม่รอดละคงต้องนอนแล้วครับ โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันครับผมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ที่ด้วยนะครับ ที่ไปนอนก่อนแล้วครับผม